สวัสดีครับ พบกับเกมเกิดผลในสัปดาห์นี้นะครับ มาแปลกนิดนึง วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆ นะครับ มาเล่นเกมด้วยกัน เป็นเกมผลแห่งความซื่อสัตย์นะครับ เราจะมีเพลงนมัสการที่ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ จะต้องทายว่าเพลงที่กำลังร้องอยู่เนี่ยคือเพลงอะไรนะ เราจะมีช้อยส์ให้ มี 4 ข้อ ให้เราใช้ความซื่อสัตย์นะครับ ตรวจดูว่าเราได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็พิมพ์คะแนนของท่านมาในคอมเมนต์นะครับ ใบ้ให้นิดนึงว่าลองอ่านปากผู้นำ ลองดูบรรยากาศในการนมัสการนะครับ ลองไปลุยกันเลยครับ
Three, two, one. Three, two, one.
ทรงเป็นความหวังใจ คือความหวังของทุกหัวใจ ความรักของพระองค์มั่นคงนิจนิรันดร์
Three, two, one. Three, two, one.
เราให้ชีวิต ชีวิตที่ความเข้าใจ ดำเนินตามพระคำ เป็นที่โปรดปราน